ให้พี่แม่เรียนจบทหารก่อน
สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิงครับพบอีกแล้วครับสำหรับช่องพี่สองนะครับ JO1 Official นะครับ วันนี้มานะครับ เจอ เห็นน้องๆ
แม่เพิ่นเป็นทหาร
กำลัง
มอ
ชื่อเหมือนกันเหรอ แม่
แต่งหน้า
ญาติพี่น้องมีแต่เป็นราชการหมดเลย มันนึงเป็นหมออีก
ไปจะพักตาบอก
นี่ก็เป็นหมอคือกัน
นี่ก็เป็นแต่ว่าพ่อทหารน่ะเป็นผู้ใหญ่บ้าน
นี่ก็เป็นหมอ หมอลำ
หมอลำ
โอเค
แต่งหน้าไปทำอะไรครับเนี่ย วันนี้ถ่ายโปสเตอร์
ถ่ายโปสเตอร์ครับ ใช่ครับของสาวน้อยลำเพลินโชว์
ของวงสองนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์
เอาไม่เหลือว่าล่ะ ไผ่ยากับ
อันนี้น้องอะไรครับ
น้องก๊อฟสลันครับผมสวัสดี
ยี่หลายอยู่
น้องก๊อฟ
นะครับ
ก็เลี้ยงแบบของหน้าเจ้าของน่ะ
สลันครับ นี่ครับ น้องก๊อฟสลัน
อยู่ห้วยแถลงน่ะเป็นฟาร์มเป็นหลายร้อยเลย
มีช่างแต่งหน้าด้วย
เป็น600 700ตัว
วันนี้ก็จะถ่ายโปสเตอร์นะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์
ถ้ารีดน้ำเชื้อก็
อันนี้น้องก๊อฟสลัน
ส่งออกนอกเอาเนาะ
พอดีพี่สองเดินผ่านก็มาเห็นเขากำลังแต่งหน้ากัน
ก็ย้อนมากหมอลำเลยก็เลยมาอยู่หมอลำ ก็จะเลี้ยงงัวเลี้ยงเมียเลี้ยงงัวนี่
ก็เลยถามทำอะไรกัน
ไปเลี้ยงเป็นหมองัวนี่ มีติดกับหมอลำใหม่ก็เลยมาเลยจ้าตัดสินใจมาเลย
ลองส่องกระจกดูคมไหม
บ่อยู่
ใจมากเลย
แต่คนต้องพยายามกัน
ใจมาก
พอตาเรา
เราไปเหมือนกันนะก็เลย มา
คนละได้แล้ว
แต่ฟาร์มน่าจะของยังไงอยู่
อืม แซ่บแห้งกรอบ
กินอ่างเขาอยู่คนหิวเขายังหิว
เจ้าหลายหิวเข่าวอยู่ น่าสิบ่แล้ว
กองเชียร์ก็ นั่งกินข้าวโชว์อยู่นะครับ คนแต่งหน้ากับคนถูกแต่งก็เริ่มหิวข้าวแล้ว
<laughs>
กินไม่ได้นะ ต้องถ่ายเสร็จก่อน เพราะเดี๋ยวปากจะเลอะ
ไปกินก่อนก็ได้ครับค่อยมาทาน
นี่ครับ ความน่ารักของน้องๆ น้องก๊อฟสลัน ลำสาวน้อยลำเพลินโชว์วงสอง นี่ทีหนึ่ง
เออสวัสดีสามรอบแล้ว
ล่ะศิลปินหนุ่มน้อยหน้ามน
คนน่ารัก
อายุก็ยังไม่หลายดอก หาลองหาร้านในเจ้าปีละครับคุณพี่
เพิ่งจะหัดร้องหัดรำ
ปีบ่ฮอดปีแล้วครับประมาณ ก็บ่ถือว่าเป็นหมอลำเต็มตัวนะครับก็ยังแบบ
นี่ ฝากไว้น้ำจะคมแน่เด้อ
ก็ทั้งเต้นนำทั้งร้องนำนะครับแต่ส่วนมาก ก็สิได้เต้นหลายกว่าก็ ถือว่าคุณครูกับคณะผู้บริหารเพิ่นให้โอกาสได้ จับไมค์นะครับผมก็ต้องขอบคุณเพิ่นนำนะครับแต่ว่า ก็มาฝึกมารำอยู่นี่แหละครับผม
ใช่ อยู่ที่นี่ต้องครบเครื่องครับ ร้องเล่นเต้นรำ แต่ผมพี่ว่าข้อดีเลยนะ
แม่น
อย่างน้อยๆอ่ะไม่อ้วนนะ
<laughs>
<laughs> เพราะเต้นแล้วมันเหงื่อมันออกไง
แม่นค่ะ
เออ ไออย่าง
แข็งแรงด้วยนะเป็นหมอลำนะ
ใช่
ออกกำลังกายทุกวัน
ออกกำลังกายทุกวันด้วย
อะไรอ่ะหนูกับพี่ปาเมื่อกี้เชียว
แต่ถ้าเป็นหมอลำเพียวๆอย่างเดียวนะพี่ว่าไม่ค่อยได้ออกหรอกไม่มีเวลา
ใช่ครับ
ของก๊อฟสลัน
ได้นะมนต์นะครับเป็นหัดลำหัดลำ
ฝาก FC สาวน้อยนะครับ คอยชมผลงานน้องก็ด้วยนะครับ เปิดวงวันที่
31สิงหาครับ
31 สิงหาคมนี้ สาวน้อยลำเพลินโชว์
พ่อครับมาแต่งหน้าไทยโบเตอร์น้ำข้าเจ้า
คุณจ้ะ
ขอบคุณครับ
ไทยโปเตอร์ไม่ได้ พ่อใหญ่พ่อได้ เพราะว่าพ่อรับหน้าที่หลายทั้งแสดงไพ่ออนแล้วก็แล้วทั้งไทยบ้านเดอซี่อีก
อันนี้ก็ฝากด้วยนะครับ น้องก๊อฟสลันนะครับ ฝากเป็นกำลังใจน้องด้วย เปิดวงวันที่ 31 นะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ แล้วก็ฝาก FC สาวน้อย FC น้องวิงนะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้พี่สองเลยนะครับ ช่องพี่สองนะครับ JO1 Official นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆมาให้ชมกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ